สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นะฮะโอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันคลิปเก่าไอ้คลิปไม่เก่าละเพิ่งลงสดๆเลยฮะท่านผู้ชมมาอันนี้ก็คือ อันนั้นก็คือคลิปที่ ได้ยินเสียงทั้งสองข้างแต่วันนี้ผม ไม่ วันเดียวกันวันเดียวกัน และ คลิปนี้นะฮะผม จะมาสอนโอ้ยขอขึ้นน้ำลายไป วันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้เน็ตที่ถูกกักไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในคอมของเครื่องเราน่ะ มันกลายเป็นศูนย์โอ้แม่เจ้า โอ้โหบางคนเน็ตมากโอ้ โอ้ โอ้ไม่เน็ตกูกากนะวะ โอ้ ทำไงดีเนี่ยอุตส่าห์ละ โอ้จอมันย้อนมาไม่ใช่แล้วฮะคนละเรื่อง อย่างแรกนะฮะง่ายๆเลยกูเปิดซูมอิทอยู่ปะเนี่ยอ่ะเปิดอยู่นะฮะอย่างแรกฮะ control สองมาเลย ยังไงเอาชิบหายกูว่าเที่ยแล้วเนี่ย อีหาละนี่ฮะ อย่างแรกฮะเราสามารถเข้าไปที่สตาร์ทนะฮะรูปไอ้เปล่งแสงมหาปลัยนะฮะ เข้าไปปุ๊บพิมพ์ฮะ R โอ้ย ไทย R U N ใช่ไหม ใช่ไหม ตบมือให้ผมครับ แต่คุณไม่ต้อง อย่างนี้กับผมนะฮะคุณต้อง กับผมนะฮะว่างๆเดี๋ยวผมจะสอนเข้าใจไหม โอเคไหม โอ้ ไม่ต้องโอโนฮะ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ
No.
เดี๋ยวค่อยกูไม่ได้มาอัดคลิปทำอย่างนี้นั่นอ่ะ R U N ฮะเข้าไปซูมอิทมาเป็นไงฮะรันฮะแน่ แล้วคุณก็จะเห็นนะโปรแกรมตรงนี้ฮะ มากูคล้อง โอเคนะฮะไอ้รันนรกนะฮะ ไปครับอืมจากนั้นเราก็ย้อนมาเอาชิบหาย เข้าไปเลยปึ๊บ คุณจะเจออย่างนี้ครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ให้เราพิมพ์ว่าอะไรเหรอ เดี๋ยวนี่อย่างนี้ฮะให้เราพิมพ์ไปว่า ตัว G นะฮะ กูต้องควบคุมเมาส์อย่างโคตรเมพมา นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เขียนไว้ description นะแต่ไม่กูไม่รู้กูจะเขียนทำหาอะไรอ่ะนี่ฮะพิมพ์ลงไปนะฮะ gpedit dot msc โอเคฮะเข้าไป กูย้อนได้ด้วยเหรอวะเออเท่วะ อ่ะ พิมพ์ตามเมื่อกี้ฮะ gpedit dot msc โอเค กดโอเคนะฮะ อย่าไปกด cancel นะ พิมพ์อยู่ตั้งนานกด cancel โอเคเราก็จะได้นี่ฮะ local group policy editor นะฮะ ยืดออกมานะ เนี่ยดูจอก็ใหญ่ๆกันไปแล้ว มาถึงฮะ เราเห็นไหมฮะ คอมพิวเตอร์ฮะ โอ้โห กูมีโปรแกรมนี้กูใช้ใหญ่ คอมพิวเตอร์ฮะ พอเราเข้า เราเข้าคอมพิวเตอร์นะ user นี่กูฆ่าทิ้งแม่ง อืม เอามีดมาดิ กูจะฆ่าทิ้งอ๋อไม่ใช่ฮะ ปากกาก็พอ จากนั้นเราเข้าไปที่ admin template นะฮะ template มาฮะ tem template นะฮะ ไม่ใช่ template เหี้ยอะไรก็ว่า เอาเอาสัตว์ค้าง ชิบหายแม่งนรกทั้งเป็นกูละ งานนี้ โลกาจะทมินนี่ฮะ template คุณก็จะได้ข้างๆนะ หรือว่าคุณจะกดเป็นอักษรเนี่ย ลงมายืดก็ได้ แต่แนะนำให้อย่างเงี้ยมันง่ายกว่า จากนั้นให้คุณเข้าไปที่ Network นะฮะ ก็คือเน็ตของเราเนี่ยแหละ ที่เราจะต้องการแก้มัน เข้าไปปั๊บ เจอฮะ คิว โอ เอส ซึ่งกูอ่านไม่ออกเลย อาจจะ Quality of the Sample กูมั่วแล้วกัน <laughs> Queen of Sand อะไรก็ว่าไป กูมั่ว แซนด์วิชก็ได้ฮะ อร่อยดี กูชอบแดก แพ็กเกจเหวนรกอะไรไม่ต้องอ่านนะ เห็นตัว Q จบ ดูเนี่ย เข้าไปเลยเนี่ย ตัว Q เนี่ย โอ้โห สุดยอด This is the Q yeah Q เนี่ย เหมือนกัน Q ค่าล้างโคตร ไม่ใช่ เข้าไปปั๊บ คุณจะเจอไฟล์ โอ้ เต็มเลยฮะ สุดยอด นี่มันไฟล์อะไรเนี่ย เข้าไปเจอกับมหามหรสพมาเหวนรกอะไรก็ว่าไป แต่กูไม่เจอ กูไม่เข้า ดื้อมาดูกระดาษ no no oh no อย่างนี้เลยฮะ เนี่ย หรือจะอย่างนี้ เฮ้ย ว้าวผมเพราะ นี้เออ no, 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 no. เป็นไงฮะ ต้องขออย่างนี้ เอาไอ้สัตว์ เออ ขอเสียงตบมือฮะ กูไม่เอาหรอก เสียงโห่เลย เนี่ย เออ นี่ เราสามารถนะฮะ เราเจออันนี้เราก็ อัดโป๊ะเป๊ะปะ อย่างนี้ไปเลย อืม กูว่ายัดไม่ยั้ง limit reservable เอาใหม่เอาใหม่ limit reservable bandwidth นะฮะ ไม่ใช่ sandwich นะเว้ย bandwidth เข้าใจปะ อืม เข้าไปนะฮะ เราก็จะไปเจอกับ เออ อะไรก็ไม่รู้เด้งขึ้นมา มาถึงมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ มาถึง อย่างนี้ฮะ not config นะแปลว่าไม่ต้องยุ่งฮะ ปล่อยมันเป็นไปตามกรรม ของมันนะฮะ จากนั้นเราไม่เอาฮะ เราไป enable จากนั้นปรับมันให้กลายเป็นศูนย์ ศูนย์ กูจะเอาแค่ศูนย์ ศูนย์นะครับ แค่ศูนย์นะครับ แล้วจากนั้นกด apply โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ แม่เจ้า เสร็จได้ฮะ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ อืม ภารกิจเสร็จลุล่วง จิบหายหน้าแตกคำเฮียอะไรเนี่ย เอาโอเคฮะ enable นะฮะ ศูนย์นะฮะ ไม่ใช่ config เหมือนเดิมนะฮะ แล้วคุณไม่ต้องไป disable นะฮะ enable enable จำไว้ e e อืม อีหน้าเบิร์นเลยก็ว่าไป อีหน้าเบิร์น <laughs> ใครมันจะเรียกอย่างนี้วะ ขอเสียงตบมือครับ ทำไมกูอยากสอนไอ้ห่านี่จังวะ เออ โอเคฮะ จากนั้นคุณก็ปิดไป ถ้าคุณเข้า gpedit ไม่ได้นะฮะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของกูเลย การแก้เข้า regedit ไม่ได้วะ เออ อันนั้นมันเข้า regedit ไม่ได้ ไอชิบหายแล้วกูจะแก้หาอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่เกี่ยวฮะ ช่างแม่งเถอะ อ้าว นั้น The Good ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ แป๊บนึง แป๊บนึง ไฟล์นี้เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งอัดลง อะไรวะ เอาชื่ออะไรดี วิธีแก้ได้ยินเสียงหู
No.
เฮ้ย ข้างเดียว จบ แม่ เสียงหูฟังข้างเดียว โอเค คลิปนี้ก็ต้องจบตามกันไปฮะ ปิด อืม เหมือนคลิปเธอแล้วละกูยังจำไม่แม่น พอด Control เอฟ สิบเอ็ด แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เอาเหี้ย สวัสดีครับ